สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมแบบไม่ต้องง้อเตาอบ แบบไม่ต้องใช้เนยนะคะ แบบประหยัดมากค่ะ
เอาไว้ทำขายกันนะคะ ทำขายได้ แล้วก็ อืม ลงทุนน้อย ทำง่ายๆ ใช้ นึ่ง
นี่ค่ะ
มีอะไรมั่งเอ่ย ไหนบอกสิ
นี่กล้วย
กล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกถ้าเกิดมีตาชั่งก็คือ สองร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตาชั่งก็คือ กล้วยสองลูกครึ่ง อ่ะ ต่อไป
น้ำมัน
น้ำมัน ค่ะ ต่อไป
ไข่
ไข่ค่ะ
สามฟอง
ฟองค่ะ
นี่ก็คือ
มีอะไรบ้างเอ่ย รู้ไหม
ผงฟ
ใชู่
เบกกิ้งโซดา
ใช่
และเกลือค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
มีโลโก้แม่อยู่ด้วย
<laughs> อันไม่เกี่ยวค่ะ
Sri Kate
ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ โลโก้
น้ำตาลทรายค่ะ
อ่า ใช่ แล้วก็อันนี้
เออแป้งเค้กค่ะ
ใช่
แป้งเค้กแล้วที่ร่อน
แป้งเค้ก อ่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่า อ่า แป้งเค้กนะคะ จะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตาชั่ง ก็คือ สองถ้วย ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีตาชั่งก็ เอ่อ ถ้วย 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 ถ้วยใหญ่กว่าถ้วยนั้นขึ้นหน่อยนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ
อันดับแรกเราก็ต้อง เอาที่คนมาบดกล้วยค่ะ
ค่ะ
บดกันเลย ชู อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่บดก็ใช้ทัพพี ลืมค่ะ มะนาวหนึ่งเสี้ยว นี่ค่ะมะนาวหนึ่งเสี้ยว
อ่า ไว้ผมลง
บีบเลย
ผมลง ผมลง
ยังไม่ลงค่ะ แค่ปลายปลาย ยังไม่เปื้อนบีบนะคะ บีบบี้ลงแล้วแบบนี้ใช้สองมือนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ไข่ค่ะ
น้ำมันหนึ่งถ้วย ใส่ไข่ค่ะ
ค่ะ ฟองที่หนึ่ง เยอะมากเลย ฟองที่สองเลยค่ะ
ไปล้างมือค่ะ เดี๋ยวแม่คนให้ค่ะ ไปล้างมือเลย
โอเคค่ะ คนที่เร็วๆนะคะ
ค่ะ
คนเสร็จแล้ว
อ้าว คนให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราตั้งทิ้งไว้ลูก
ตั้งทิ้งไว้
ตั้งทิ้งไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปทิ้งนะ
ตั้ง
ตั้งทิ้งไว้ อ่ะ แล้วเราก็มาทำของแห้งต่อ อ่า ของแห้งมี
เออแล้วน้ำตาลต้องใส่อันไหนเหรอคะ
น้ำตาลก็ใส่ทีหลังลูก เอาแป้งนะคะ
โอ้
อ่ะ
เออ
ผสมพวกผงผงลูก ลงไปในแป้งก่อน
เออ เออ
ค่อยๆเทนะลูกนะ ค่อยๆเทลูก อ่า โอเค เสร็จแล้วเรามีที่ร่อน ถ้าเกิดใครไม่มีที่ร่อนแบบนี้นะคะ ไหนใครไม่มีที่ร่อนแบบนี้ ก็ใช้ตะแกรง
แล้วก็เอา
ตะแกรงกรองน้ำมันที่บ้านก็ได้ แต่ว่ารูถี่ๆหน่อย
เดี๋ยวมีกะละมัง
อ่ะ ร่อนใส่กระมังเลยลูก
เดี๋ยวเราเทกันเลยค่ะ
อืม ทำง่ายๆค่ะ ทำขายได้ นี่ บีบอย่างนี้
เล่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 ลอยมาแล้วเทเลยค่ะเทตรงหลุมเลยแล้วกัน
อืม
โอ้ลาวา ลาวา ลาวาภูเขาไฟ
ค่ะ ใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน
ฮะไม่พายเหรอ
อืม อ่าพอพอหลังจากนั้น
เสร็จแล้วค่ะ
เราของเปียก
อยาก
เปียกคืออันนี้
กล้วย
เทใส่เลยค่ะ เทรวมกัน
เทแล้วเอาแต่ก็กวนค่ะ โอ้
อืม เทเลย เทให้หมด
โห
ระหว่างนี้นะคะ เราไปต้มน้ำในซึ้งให้เดือดเนาะ ให้มันเดือดเลยนะ ร้อนๆเลย แล้วก็ แล้วก็ มาตักใส่พิมพ์
แล้วก็ตักขนมใส่ถ้วยเลยค่ะไม่ใช่ถ้วยนี้นะคะถ้วยกะละมังค่ะ
อ่ะ ตักเลยลูก ยกถ้วยออกมาแล้ว
เออ
ยกถ้วยออกมา อ่ะ หนูจะได้ถนัด
เออ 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 เออ
อืม อย่าให้เลอะเทอะอีก
ฮิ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 
ทำสวยๆลูก
แล้วค่ะ
อ่า เราใส่พิมพ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งด้วยไฟแรง สิบห้า นาที แล้วก็ไฟกลางอีก ห้า นาทีค่ะ
ห้านาที ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะเค้กกล้วยหอมนึ่งของเรา
น่ากินมาก แต่เมื่อกี้แม่แอบชิมแล้ว
จริงเหรอ
อร่อย นิ่ม
ให้หนูลองชิมมั่งดีกว่า
อือฮึ
อืม
ไง
อร่อย
นิ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปอบมันก็จะได้แบบความกรอบความแห้งมากกว่านี้ อันนี้มันจะชุ่มชื้น นี่เนื้อดูเนื้อ
อืมจากข้างบนด้วย
ทำไมกล้องแม่ไม่ชัด
ไม่รู้เหมือนกัน นี่เนื้อ เนื้อข้างใน
อืม เดี๋ยวมันมองไม่เห็นกัน อ่าได้แล้ว นะเนื้อข้างในฟูๆเลยอ่ะ สวยใช้ได้ ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนเนาะ ให้มันเซ็ตตัวหน่อย
อืม
เพราะเค้กพวกนี้ต้องใช้การเซ็ตตัวด้วยค่ะ
ไหมคะ กินไหม
โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะหาขนมอาหารอื่นๆมา ทำให้ดูกันอีกเนาะ ต่อไปทำอะไรคิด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 
อืม อ๋อ
วันนี้เราบายบายกันก่อนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย